ได้เป็น สร้อยสองสร้อย โอ้โห
ถ้าได้อีกอันหนึ่งกูก็ให้เขาแหละ
ดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout เนาะ กับมื้อนี้เล่นชิวๆไปเจอผู้สาวเนาะทุกคน ผู้สาวค้างล่ม เดี๋ยวจะไปแบกผู้สาวเนาะ เป็นจั่งใดไปดู มาตาแรกเนี่ยเราก็จะไปเปิดเซฟอะนะจ๊ะน้องสาว นี่เราก็ไปเปิดเซฟเบิ่งเนาะไอ้บอทนี่ก็ยิงจังเลย เดี๋ยวเราจะแบกแบบว่า ประเคนของให้เลยอะนะ <laughs> ได้ของแดงก็จะให้เลย แต่ว่าได้สองอันกูก็จะเอาอันนึง <laughs> ซึ่งว่าข้อยนี่ก็พยายามจะ เก็บของเนาะ หาของอะไรให้เราอะแหละ แต่ไปเจอเนาะของ100,000เนาะทุกคน เราก็เอาให้เราเลยเนาะ เจอสายเปย์ไปดิน้อง สายเปย์ที่ไม่ใช่สายรัดยางนะจ๊ะ พอเอาของให้ผู้สาวเสร็จเนาะ มาลุ้นเซฟก็ได้เป็น สร้อยสองสร้อย โอ้โห เวอร์จัด เขาก็จะเอาสร้อยหนึ่งแล้วก็ให้เราสร้อยหนึ่งเพื่อเบิดดอก <laughs> เดี๋ยวอย่างอื่นให้เอา กูก็จนก็เดียวนั่นแหละ พอจูเฮาฟาร์มเบิดอันเนี้ย ค่อยว่าจะไปโมเตลทุกคน เราจะไปโมเตลเนาะ เพื่อไปเปิดเซฟ800,000 แล้วก็จะให้อันนั้นพร้อม ฟาร์มคนให้เราพร้อมเนาะ ให้เราออกจากล้านหนึ่งเนาะ กูลืมว่ากู <laughs> กระเจ800,000เบิดนี่ว่ะ <laughs> อย่าเข้าไปเปิด201ก็ได้ แล้วก็เบิ่งเซฟฟรีหั่นล่ะ
ยัดเซฟยัดเซฟเลยยัดเซฟเลย แจกของแดงสาวเนี่ย เดี๋ยวเราพาฟาร์มเดี๋ยวเราพาฟาร์ม มันบอกว่ามันบ่มี เซตเล่นได้มุกเมื่อกี้นี้ได้ของแดงสองอัน อันตานี้ก็ได้ของแดงสองอัน <laughs> โคตรดวงดี เป็นล้านเลยนะ เราให้เขา400,000เนาะ กูเข้าใจไง คนจนแม่งเป็นไง มาแล้ว มาแล้ว ใจเย็น เฮ้ย เปิดกุญแจให้เขา ได้ของแดงกูก็จะให้เขาละ ได้อีกอันหนึ่งกูก็ให้เขาแหละ เฮ้ย ได้อีกอันหนึ่ง <laughs> เฮ้ย ให้เขาเลย ให้เขาเลย เขาจะจนแล้ว เอาไปไหนอ่ะ โอ้ ไม่มีกุญแจ800,000นะ แม่งออกเกือบล้านนั่นน่ะ ของแดง400,000อันนั้นอีก200,000อันนั้นอีก100,000 <laughs> กูอะไอ้เหี้ยเพื่อสาวเพื่อสาวเว้ยเพื่อสาว คนเหรอ คนหรือบอท คนหรือบอท บอทหรือคน บอทนี่หว่าคนกูตายหาแล้วยืนอยู่นั่น ไม่เป็นไรเธอเราปกป้องเธอเอง เปิดอะไรก็ได้ของแดงกูงงเลยตานี้ เปิดเซฟ2เซฟได้ของแดงหมดเลย เดี๋ยวไปดูเซฟหน้าก่อน เอกสาร เซฟไม่มีหรือเปล่า ห้องบอทชัวร์ดูทรงแล้วไม่มีคนเลย ห้องบอทแม่งเสือกของดีเลยนะ เอ๊ะ ไหวอยู่แล้วโอ้โห ว้าว ขอถอดหมวกก่อนฟังเสียง อีกลูกหนึ่ง ตายไหม <laughs> ไอ้สัตว์ตัวเดียวเหรอ
Target eliminated.
<laughs> กวนตีนจัด <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรปั่น <laughs> พาฟาร์มอ่ะกูพาฟาร์มอ่ะ แต่ละ มาเอามาเอาเอาปืนเนี่ย ถึงร้านยัง ไปไปไป <laughs> ให้เขาออกไปก่อน
Thanks.
Understood.
<laughs> พาสาวฟาร์มออกล้านนึงอ่ะ พาคนคลังล่มฟาร์ม <laughs> กูก็เอา600,000อยู่นะ ก็ได้อยู่ รอสาวจัดเสร็จครับรอสาวจัดเซต เฮ้ย เล่นเวกเตอร์ <laughs> เล่นคู่กันหรือเปล่าเฮ้ยมีใจหรือเปล่าครับเนี่ย กูว่าเขามีใจแน่เลยมีใจแน่เลยว่ะพวกมึงมีใครจะเปย์เท่ากูไหมฟาร์มให้1 ล้านอ่ะล้าน M อ่ะ ของแดงกูก็ให้2 ชิ้นน่ะ เฮียแถมของทองอีกล้านแสนนึงอ่ะเฮีย ดูดิถ้ากูออกคนเดียวนะกูออกเป็นเกือบ2 ล้านน่ะ กูใจดีขนาดไหนดูเอาแค่นั้นแหละ เฮ้อ <laughs> เฮียแล้ว ตอนแรกอ่ะกูให้ปืน ตอนแรกอ่ะ แต่รู้ว่าผู้หญิงให้ของแดงเลย <laughs> ตอนแรกไม่รู้เลยผู้หญิงอ่ะไม่กูให้ของแดงตั้งนานแล้ว <laughs> ตอนกูจะเจอมันแม่งกูก็เจอผู้ไอ้กูก็ได้ของแดง2 ชิ้นเว้ย อะไรวะ นั่นแหละ <laughs> กูให้แค่ปืน โอ้ไม่รู้ไงนึกว่าผู้ชาย <laughs> คือผู้หญิงให้ของแดงอันนึงแหละ เดี๋ยวผลตอบแทนที่เราได้มาเราช่วยคนเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาหาเราไงทุกคน เดี๋ยวนี้เขาได้อะไร เกลือตามเคย แท็ก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Target eliminated.
Help me!
Understood.
มาดิ ระวังระวังหนูระวังหนู เดี๋ยวขอบุญเซฟก่อน เดี๋ยวของแดงกูให้เลยเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก ไม่ได้ เป็นไร ที่03โอ้ยระเบิดเต็มเลย ระเบิดเบิ่มเบิ่มเลย เก็บรถไฟกูด้วย
Follow me.
ไปเลยหนูไปเลยหนู เดี๋ยวพี่ฟาร์มเองน้อง เอากระสุนด้วยกระสุนไปเล่น แตก มาดิน้อง โอ้โห สาวตาย เหี้ยเอ้ย มึงยิงสาวกู กูแค้น ไอ้เหี้ย ของแดงหรือเปล่าวะ โอ้โห เกลือ กูตายเลย เหี้ย เหี้ยยิงสาวกู เหี้ยนี่ โอ้โห ให้สาวกูตาย ไอ้สัตว์ แม่งอยู่ข้างหลังกู แม่งไม่ยิงกู กูแค้น ไปเก็บปืนให้สาวก่อน เวกเตอร์นี่กูทิ้งเลยไหมเนี่ย <coughs> เขาออกยังอ่ะ โอ้โห สาวกูตายเลยไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยนี่ โอ้ย บาย เจอกัน ออกก่อนเดี๋ยวสาวรอไม่ทัน เฮ้ย กระตุก
Vamos, es hora de ponerse a trabajar. ¡Granada! ¡Al suelo!
แตก แตก
Target eliminated.
Understood.
เอาไปลูกนึง ไปแล้ว มึงมา มึงมา อันนี้ได้อะไร มันตายอีกแล้วอ่ะ อู้ สาวตายอีกแล้ว ไอ้เหี้ย กูตายระเบิด ไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย ยาหมด ชิบหายเอ้ย